ลิลลี่เปิดตัวแฟนหนุ่มคนนี้เป็นถึงนักร้องดังค่ะ สาวลิลลี่หลังจากพี่สาวห่วงมาก จากความแข็งแกร่งของสาวเจนนี่และสาวลิลลี่ทำให้เจ้าตัวลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง แม้ว่าครั้งนี้จะดูยากกว่าทุกครั้งค่ะ แต่เนื่องจากว่าปัญหาที่เจอทำให้แฟนคลับหลายคนประกาศถอนตัวเลิกติดตามเธอไปเป็นแถว แต่เจ้าตัวก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำเพลงคุณภาพออกมา อีกทั้งยังผลิตนักร้องคุณภาพออกมาจากค่ายอีกด้วยล่ะค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมารับฟังเรื่องราวของสาวลิลลี่กันที่ล่าสุดนี้โพสต์เปิดตัวแฟนหนุ่มคนแรกหล่อเคมีเข้ากันมาค่ะ หลายคนก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มแดนใต้ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวโดนกระแสดราม่าโถมอย่างหนักกับข่าวฉาวสะเทือนวงการลูกทุ่งทำเอาผู้คนสนใจกับทั่วบ้านทั่วเมืองเลยละค่ะ อีกทั้งข่าวฉาวต่างๆเจ้าตัวก็ส่งผลกระทบไปโดนยกเลิกจ้างงาน รวมไปถึงโดนขุดโดนแฉกันแบบว่าลุกแทบจะไม่ไหวเลย บอกได้เลยนะคะว่าก่อนที่จะมาโด่งดังเป็นนักร้องได้ถึงทุกวันนี้ เธอนั้นเป็นเน็ตไอดอลแห่งแดนใต้มาก่อนละค่ะ ล่าสุดนี้เธอในวัย สิบหก ปีออกมาเปิดตัวหวานใจคนแรก ซึ่งเป็นเด็กในสังกัดค่ายได้หมดท่าสดชื่น อย่างฟุกทิติกร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแหละค่ะว่าหลายคนนั้นจินสาวลิลลี่และหนุ่มฟุกเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่างานนี้คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงเขาซะแล้วล่ะค่ะ เมื่อถึงนั้นสาวลิลลี่ออกมาโพสต์รูปภาพคู่แสนหวาน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เธอบอกจะทำทุกอย่างให้ฉันมีความสุข โอเค โอเค งั้นเธอจำให้ขึ้นใจอีกครั้งหนึ่ง ฟุกทิติกร ขอบคุณ สาม ล้านวิวแบบนี้เธอชอบไหม ฟุกลิลลี่ และฟุกลี่ แม้จะว่าไปก็ดูน่ารักไปอีกมุมนะคะเนี่ย ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ